คุณผู้ชมครับเรามาตามเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้จนทำให้มีตึกกลตแห่งใหม่ที่อยู่ย่านจตุจักรนั้นถล่มลงมาแล้วปรากฏให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุดเดี๋ยวก่อนเข้ารายการเนี่ยอัปเดตมาแปดราย
ค่ะ
แล้วก็ยังสูญหายอีกเจ็ดสิบกว่าคนคุณผู้ชมครับแน่นอนเจ้าหน้าที่ยังคงแข่งกับเวลาผ่านไปเนี่ยหนึ่งวันเต็มๆแล้วยังคงช่วยเหลือผู้สูญหายกันอยู่นะครับคุณผู้ชมไปประมวลภาพตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยในการปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์อาคารถล่มเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงเนี่ยนะครับใต้ซากอาคารปรักหักพังแม้จะตรวจพบสัญญาณชีพเบื้องต้นสิบห้าจุดก็ตามคุณไกรสอนทองเมืองเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวฮะขณะนี้ทีมงานเนี่ยได้นำรถเครนขนาดใหญ่สองร้อยตันจำนวนสองคันเข้ามาสนับสนุนภารกิจในการใช้พยุงโครงสร้างอาคารที่ถูกทับถมเพื่อป้องกันการสไลด์ของตัวซากอาคารระหว่างปฏิบัติงานนอกจากนี้ยังมีการใช้รถแบ็คโฮเพื่อเคลียร์พื้นที่โดยรอบด้วยแล้วก็เปิดช่องทางเพื่อเข้าถึงตัวผู้สูญหายนะฮะ
อืม
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงน่ากังวลณขณะนี้เนื่องจากสัญญาณชีพที่ตรวจพบสิบห้าจุดอยู่ในระยะที่ไกลถึง เจ็ดถึงแปด เมตรเลยซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแม้แต่การเข้าใกล้ในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรก็ยังเป็นเรื่องยากลำบากเนื่องจากซอกอาคารยังไม่มีความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณชั้นใต้ดินยังคงมีความเสี่ยงต่อการทรุดตัวได้อีกหากมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงนะครับทีมวิศวกรได้ติดกล้องเพื่อตรวจวัดการเคลื่อนไหวและการสั่นสะเทือนของโครงสร้างอาคารอย่างต่อเนื่องและก็พบว่ามีการเคลื่อนตัวลงไปแล้วประมาณสักสองเซนติเมตรซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังอย่างสูงสุด ลักษณะการพังของอาคารเป็นแบบแพนเค้กนะครับ
ค่ะ
คือทับถมลงมากันเป็นชั้นๆทำให้การรื้อถอนโครงสร้างต้องดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนและระมัดระวังเป็นอย่างมาก คุณไกรสอนยังบอกถึงปัญหาการเกิดขึ้นคือการให้ข้อมูลของญาติผู้สูญหายโดยมีรายงานว่าญาติสามารถติดต่อผู้สูญหายได้ในบางจุดนะฮะแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกลับไม่พบผู้ใดในบริเวณดังกล่าวเลยจึงขอความร่วมมือจากครอบครัวผู้สูญหายในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำเพื่อป้องกันการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนเนื่องจากเจ้าหน้าที่มีรูปแบบในการค้นหาที่เป็นระบบกันอยู่แล้วและเข้าถึงในแต่ละจุดนั้นต้องใช้เวลาและความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ในการปฏิบัติงานล่าสุดของเจ้าหน้าที่ได้มีการนำรถฉีดละอองน้ำนะฮะเพื่อสร้างออกซิเจนท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุเลยเกรงว่าสภาพแวดล้อมจะทำให้ผู้สูญหายที่ติดค้างอยู่ภายในภายในซากอาคารเนี่ย
ค่ะ
ขาดอากาศได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ
ค่ะจริงๆวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวันจริงๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะครอบครัวของผู้สูญหายก็ทยอยกันเดินทางมาเพิ่มขึ้นค่ะโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดบางรายค่ะมานั่งเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะแล้วก็ไม่ยอมทานข้าวแล้วก็อยากที่จะเจอกับผู้สูญหายโดยเร็วบางรายต้องใช้น้ำแข็งคอยประคบให้บรรเทาความร้อนออกไปนะคะใจก็ห่วงใจก็มีความกังวลอยากจะเจอผู้สูญหายโดยไวค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับลุงท่านหนึ่งวัย หกสิบ ปีนะคะ เป็นชาวจังหวัดน่าน มารอภรรยาของแกที่อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะติดอยู่ที่ชั้น สามสิบสาม แล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งลงมาได้ เพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้วค่ะ หลังทราบข่าวก็รีบเดินทางมาทันที อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการโดยเร็วค่ะ คุณอิทธิทัศน์คุณอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์นะคะ นักข่าวของเราได้มีโอกาสไปเจอกับคุณโก้ค่ะ ซึ่งมาติดตามการค้นหาครอบครัวที่สูญหายไปถึง สี่ คนด้วยกันนะคะ และเขาเพิ่งจะทราบว่ามาทำงานก่อสร้างที่นี่ช่วงเช้าวันที่ผ่านมาด้วยค่ะ ประกอบด้วยภรรยา น้องภรรยา ลูกและหลาน คือติดอยู่ข้างในทั้งหมดเลยคุณผู้ชม โดยคุณโก้เล่าอย่างนี้ค่ะ ภรรยาของตนเนี่ยมาทำงานได้ค่าแรงประมาณ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้นะคะ ตนก็ยังมีความหวังนะแต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนก็เป็นห่วงและตอนนี้ก็ผ่านไปกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ
สำหรับการร้องขอความช่วยเหลือหากยังมีผู้ที่รอดชีวิตอยู่ด้านในนะครับซึ่งณเวลานี้ครับ ผ่านไปเกือบจะถึงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ
มีเมียเมียเมียเขา
เมีย
เมียเดี๋ยวลูกเขา
ลูกด้วย
ใช่ครับกับหลานอีกคนหนึ่ง
หลานอายุเท่าไรครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปี
โอ้โฮ ก็มาทำงานก่อสร้างแล้ว
ครับ
ปกติได้วันละเท่าไรกัน
วันละสี่ห้าร้อยมั้ง
สี่ห้าร้อย เองเหรอ จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านไป ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
แล้วใช่ยังไม่ทำอะไรเลยผมว่า
อืม นั่งรอดูอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
อากาศก็ร้อนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ร้อนเนาะ
อืม ครับ แต่ตอนนี้ก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่ทำอะไรก็ทำสักที เพราะว่ามันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ครับ
โอกาสที่ถ้าทำเร็วเราก็จะยิ่งแบบ ถ้าเขารอดก็จะได้ช่วยเขาได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
นี่นะฮะครอบครัวหลายครอบครัวเดินทางมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า
อืม
เจ็ดชั้น
หน้าที่
รอด้วยความหวัง
นะครับชั้นที่เจ็ด
ด้วยความหวังว่าจะมี
ยังไม่มีคำ
อืม
ปาฏิหาริย์ทุกคนนั้นปลอดภัย
ยืนยันนะครับว่าใต้
ค่ะ
ชั้นใต้ดินนะครับจะมีคนที่เข้าไป
ขณะที่สถานทูตเมียนมากัมพูชาเข้าประสานงานช่วยเหลือแรงงานนะครับ
อยู่ตรงจุดบริเวณชั้นใต้ดินที่สามารถที่จะใช้
ขณะที่วิศวกรเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย
ในการรักษาเพราะว่าพอจะเป็นชั้นใต้ดินนะครับ
เร่งช่วยผู้อยู่ติดซากภายใน
ไอ้ปูนเหล็กอะไรต่างๆเหล่านี้เขาจะลงไปไม่ถึงนะครับมากเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็คือแรงงานไทย
ควบคู่กับเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริง สาเหตุที่ทำให้อาคารเนี่ยถล่มลงมาเพราะเชื่อว่าถ้าหากได้มาตรฐานจริงเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกไป
แรงงาน
อืม
ตึกกลตแห่งใหม่ที่มีการก่อสร้างกันอยู่เป็นตึกเดียวในกรุงเทพมหานครที่ถล่มลงมานะฮะ แรงงานเมียนมาสูญเสียครอบครัวไปถึงสามคนเนี่ยนะครับก็มายืนตะโกนเรียกหาญาติพี่น้องผู้สูญหายพร้อมกับบอกญาติในวิดีโอคอลที่อยู่เมียนมาว่ามองไม่เห็นอะไรเลยไม่เหลือใครแล้วมองเห็นแค่ซากถล่มอยู่ตรงนี้ฮะ
การร้องขอความช่วยเหลือ
นี่นะฮะนี่คือโครงสร้างของสตงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่สถานทูตเมียนมาในไทยส่งเอกอัครราชทูตเมียนมาลงมาดูแลแรงงานที่ได้รับผลกระทบซึ่งเวลานี้ยังเป็นการประสบปัญหาในทุกด้านเลยและจากการเปิดเผยของล่ามชาวเมียนมาซึ่งเป็นตัวแทนจากอาสาสมัครเนี่ยนะครับก็เปิดเผยบอกขณะนี้แรงงานประสบปัญหาติดตามผู้สูญหายรวมไปถึงบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ตามโรงพยาบาลที่ยังไม่ทราบว่าอยู่ไหนเลยแม้กระทั่งคนบาดเจ็บเพื่อจะเข้าเยี่ยมนะฮะ
อืม
ยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
สำหรับแรงงานทุกคนณตอนนี้โอ้โหสภาพจิตใจหดหู่ฮะ
ค่ะ
รวมถึงแรงงานที่อยู่ในแคมป์คนงานใกล้เคียงกันไม่มีกำลังใจที่จะทำงานแล้วบางแคมป์เนี่ยต้องก่อสร้างก็ยังคงทำงานกันต่อไป
อืม
และก็พบว่าแรงงานก่อสร้างที่เข้ามาทำงานส่วนใหญ่มีการทำ เอ็ม โอ ยู ผ่านทางเอเจนซี่ที่นำแรงงานเข้ามาประกอบกับปัญหาของตัวแทนที่ยังให้ข้อมูลไม่ชัดเจนเลยว่าผู้สูญหายนั้นเข้ามาทำงานหรือไม่เนื่องจากบัญชีรายชื่อ สี่ร้อยเจ็ด คนไม่ได้มาทำงานทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะบางคนไม่ได้มาทำงานทุกวันนะ
ถ้ามาแล้วก็ไม่ตั้งโต๊ะมันก็ มาเอาข้อมูลอะไรเนาะ
ตรงนี้ยังเป็นปัญหาที่เขาอยากให้ช่วย
ใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่ถ้ามาก็อยากมันเกี่ยวกับรายงานก็อยากจะมาตั้งโต๊ะเรื่องต่างๆข้อมูล
แต่ว่าเขายังยัง ตอนนี้พี่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนแล้วยังครับว่าแรงงานของเมียนมาที่ที่สูญหายตอนนี้
ไม่รู้แต่ว่าเมื่อวานก็ได้คุยกับบริษัทหนึ่งที่เป็นแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานที่นี่หกสิบกว่าคนเงี้ยแต่วันนี้ก็ได้มาเจอน้องๆอิตาเลียนไทยก็มาเจอปัญหาของเขาคือว่ามาตามหาสามีมาตามหาสามีที่รอดก็ไม่รู้ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนมาตามหาญาติที่สูญหายก็คือ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในซากนี้หรือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วแบบนี้ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรให้เขาแรงงานก็ต้องมาหาติดต่อ
เราสองคนอ่านข่าวไปก็รู้สึกหดหู่นะคุณก๊อฟรู้สึกเศร้าเหมือนกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนจริงๆนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยนะคะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ทางกระทรวงยุติธรรมมีนักจิตวิทยาเชี่ยวชาญต่อเหตุการณ์ที่เกิดภัยพิบัติและเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็สามารถที่จะลงมาช่วยสนับสนุนได้อย่างทันทีค่ะซึ่งตอนนี้มีนักจิตวิทยาประมาณ
ครับ
ยี่สิบ คนที่จะเข้าไปช่วยเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะส่วนหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ์ตามปกติแล้วก็จะมีการเริ่มเยียวยาเมื่อเป็นคดีอาญาแต่สิ่งที่จะพยายามทำก็คือจะไปดูว่าทำได้อะไรได้บ้างที่ทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสิทธิ์การเยียวยาตามกฎหมายที่รัฐบาลสามารถที่จะช่วยได้ค่ะโดยส่วนใหญ่กลุ่มผู้ที่ประสบเหตุเป็นแรงงานกลุ่มเปราะบางและมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินตอนนี้มองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการช่วยเหลือผู้สูญหายส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหน่วยงานก็จะทำการเยียวยาต่อไปแต่ก็ยังไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดนะคะว่าจะต้องมีการเยียวยาผู้สูญเสียจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้กำลังรอความชัดเจนจากสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นผู้สรุปทั้งหมดค่ะ
ช่วยอำนวยความสะดวกรวมถึงไปดูแลคนป่วยคนเจ็บ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็เราพบว่าจำนวนมากเป็นแรงงานต่างชาติ
ค่ะ
เราก็จะเป็น ฝ่ายต่างประเทศของกระทรวงยุติธรรมก็จะ
ค่ะ
เชื่อมเพราะเวลาเกิดอุทกเหตุภัยเช่นนี้ทุกคนก็จะมีความห่วงใยนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าการเข้ามาพูดคุยก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแค่คนไทยใช่ไหมคะคือครอบครัวของแรงงานเพื่อนบ้านนี่ก็ด้วยถูกต้องไหมคะ
คือต้องช่วยตามความเป็นจริงแต่ถ้านะฮะตอนนี้ทำไทยว่า
ค่ะ
เอาให้คนอยู่รอดเป็นชีวิตก่อน
ค่ะ
แล้วก็ให้อยู่รอดในสภาพความเป็นอยู่ก่อน
ค่ะ
ส่วนในเรื่องเรื่องนี้มันไม่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
ส่วนในกลุ่มที่เป็นแรงงานต่างชาตินะคะท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าแรงงานกลุ่มนี้เป็นคนที่เข้ามาช่วยพัฒนาประเทศมีศักดิ์มีสีความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูแลจากนี้ก็ต้องดูว่ากฎหมายใดที่จะช่วยเยียวยาได้บ้างรวมไปถึงขอให้นายจ้างที่ดูแลแรงงานเข้ามาช่วยเหลือเพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่รุนแรงมากส่วนรัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบอยู่แล้วค่ะ